เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะเข้าสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่เกม FC Mobile นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมถึงเวลา CM กันบ้างแล้วนะฮะกับ TOP 10 อันดับ CM ประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมนะกองกลางสายต่อบอลนะฮะจ่ายบอลแม่นยิงไกลคมนะผมเกมรับกันเล่นได้เกมรุกกันเล่นได้ครบเครื่องสุดๆไปเลยนะฮะคัดมาให้แล้ว 10 ตัวละครด้วยกันจะมีตัวอะไรกันบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีตัวอะไรกันบ้างแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอบอกคนที่เข้ามาดูใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับผมถ้าเป็น FC ช่องผมที่แบบติดตามมานานแล้วเนี่ยจะรู้กันดีนะครับผมนะตัวไหนที่ยังไม่เคยใช้ตัวไหนที่ยังไม่เคยเจอตัวไหนที่ล็อกนะครับผมนะหรือว่าตัวไหนที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะขอข้ามไปก่อนนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลเนาะไม่อยากเอาข้อมูลมั่วๆมาบอกคนดูนะฮะจะรีวิวหรือว่าจะจัดอันดับนะครับผมเฉพาะตัวที่แบบเคยใช้นะฮะเคยเจอแล้วเคยเล่นแล้วเท่านั้นนะฮะเคยใจภาษาเหนือมาเลยนะฮะติดเหนือนิดนึงอู้กำเมืองนะครับผมนะอ่ะเริ่มกันจากอันดับที่ 1 ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนะลุดกุลิตครับผมตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วก็ปัจจุบันก็ใช้งานอยู่นะครับผมนะสำหรับลุดกุลิตตัวนี้ฝีเท้ามาที่ 121 เลยนะครับผมการยิง 107 การส่งบอล 109 เลี้ยงบอล 114 ตั้งรับ 110 สภาพร่างกาย 113 ส่วนสูง 191 เซนติเมตรลูกกลางอากาศปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะฮะถนัด 2 เท้า skill move 4 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 5 ดาวตัน work rate เป็นสูงปานกลางนะฮะ มี roulette นะครับผม มีฟรีคิกทรงพลังเนาะ แล้วก็มีทางด้านของ playmaker รวมไปถึงลูกโหม่งทรงพลัง ครบเครื่องเลยสำหรับกองกลางที่ควรจะมีนะครับผมนะ ราคาปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่ 4,000M เท่านั้นเอง ต้องเข้าใจนะครับผมว่าสมัยตอนแรกๆเนี่ยประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมนะ นักเตะ 107อ่ะเปิดได้ราคาเกือบ 1,000M อ่ะคนดู เงินมันก็เลยค่อนข้างจะเฟ้อหน่อยนะฮะ แต่ปัจจุบันเนี้ยคือนักเตะตัว 107เนี่ยราคาเหลือประมาณตัวละ 100M เองคนดูนะครับผมนะ เงิน M มันไม่ได้แบบเฟ้อเหมือนสมัยก่อนแล้วนะฮะ มันหายากขึ้นนะเนาะ ราคานักเตะก็เลยลงนะครับผมนะ ลงแบบลงหวบเลยแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ตามกาลเวลาครับผม แรกๆที่กุลิตเข้ามาเนี่ยตัวเป็นหมื่น M นะคนดูนะครับผม แต่คนก็ยังแบบซื้อใช้งานกันอยู่ อย่างไอตัวอองลีที่ผมซื้อมาเห็นไหมอองลีเนี่ยผมก็ซื้อมา 7,700M นะ ปัจจุบันเหลือ 2,000M คนดูนะครับผมนะ โอ้โห น้ำตาแทบกระเด็นครับผม ซื้อมารีวิวแต่ละทีเนี่ยโดนหักภาษีไม่พอราคานักเตะร่วงอีกนะครับผมนะ อันเนี้ยก็มาเทอุสนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้กุลิตนะที่ผมบอกไปเนาะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมกุลิตเนี่ยมันราคาร่วงตามกาลเวลา แต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะสำหรับราคานี้อยู่ดีนะ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าแพงนะครับผมนะ 4,000M ก็ถือว่าแพงอยู่นะ ตัวนี้ work rate เป็นสูงปานกลางนะครับผมนะ ขึ้นสุดลงสุดนะ เกมรับก็เล่นได้ เกมรุกก็เล่นได้นะครับผม มีทั้ง roulette นะครับผมนะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ โอ้โห ครบเครื่องเลย ฟรีคิก playmaker ลูกโหม่งทรงพลัง ครบเครื่องเลย ถ้าใครจะซื้อเนี่ย แนะนำให้ซื้อเป็นเม็ดส้มนะคนดูนะ เพราะว่าเม็ดเทาราคามันแพงนะครับผม 4,000M เนี่ย ผมมองว่าไปซื้อเม็ดส้มเลยดีกว่า มาร์เคประหยัดไป 19 ตัวเลยนะคนดูนะ 19 ตัวเลยนะฮะ แต่ว่าเราได้เม็ดส้มเนี่ยนะฮะซื้อตัวนี้ไปดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อไปปั่นราคานะครับผมนะ ให้แบบราคามันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ซื้อเป็นเม็ดเทาก็ได้ เพราะว่าคนที่มาเล่นใหม่เหมือนของผมเนาะ ตอนที่เข้ามาเล่นใหม่ตอนแรกนะผม ไม่รู้ว่าทางด้านของนักเตะเนี่ยมันมีเม็ดนะครับผมนะ ก็ไปซื้อเม็ดเทานั่นแหละ <laughs> ทั้งที่จะซื้อเม็ดส้มมันก็ราคาเท่ากันนะฮะ แต่ด้วยความไม่รู้นะครับผมนะ มือใหม่เนี่ยจะชอบพลาดตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็อ่ะอย่างที่บอกไปยกให้เป็นอันดับที่ 1 ไปเนาะ เก่งทุกโหมดนะครับผม Manager เล่นได้ Head to Head เล่นได้ VSA เล่นได้นะฮะอ่ะยังไงจัดอันดับแล้วก็ให้ความรู้มือใหม่ไปหน่อยก็แล้วกัน อันดับที่2นะครับผมนะจูดเบลลิงแฮมครับผม ตัวนี้เจ้าพ่อ Manager อยู่แล้วนะครับผมนะ เก่งทุกโหมด อันนี้ผมบอกเลย แล้วก็โดยเฉพาะโหมด Manager เนี่ยยิงโคตรดีทุกการ์ดทุกร่างเลยก็ว่าได้นะครับผมนะ ตัวนี้ฝีเท้ามาที่ 115 นะฮะ การยิง 117 การส่งบอล 112 เลี้ยงบอล 121 ตั้งรับ 108 สภาพร่างกาย 110 ส่วนสูง 186เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 45 skill move 4 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 5 ดาวตันนะฮะ ตัวนี้มี skill สีรุ้งด้วยเนาะ อย่างที่รู้กันนะครับผม skill สีรุ้งเนี่ยจะเพิ่มถึง 7 หน่วยเลยนะฮะ skill ปกติธรรมดาจะเพิ่มแค่ 5 หน่วยเนาะ ส่วนถ้าเกิดว่าตีขึ้นเม็ดแดงนะผม skill สีรุ้งจะเพิ่มถึง 15 หน่วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เม็ดเหลืองนะครับผมนะ ไอตัวที่มันเป็น สีเหลืองเนี่ยที่ไม่ใช่สีรุ้งเนี่ยนะครับผมจะเพิ่มแค่ 10 นะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับเม็ดแดง work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะสไตล์เดียวกันกับรุดกุลิตนั่นแหละนะมี roulette นะมีเน้น tackle นะครับผมแล้วก็มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ด้วย ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3,000M โดยประมาณนะฮะใครจะซื้อก็ซื้อเป็นเม็ดส้มไปได้เลยนะครับผม Manager เล่นได้ Head to Head เล่นได้ VSA เล่นได้นะสำหรับจูดเบลลิงแฮม ตัวต่อมาครับผมอันดับที่ 3 นะฮะซีเนดีนซีดานครับผมนะตัวนี้ผมก็ทำคลิปรีวิวไปแล้ว แล้วก็ปัจจุบันก็ใช้งานอยู่นะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวก็ไปดูก่อนได้นะฮะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเนาะสำหรับซีดานเนี่ยนะครับผมนะจับเล่นได้หมดเลยนะฮะทางด้านของ CM ฝั่งซ้าย CM ฝั่งขวาเล่นได้หมดเลย แต่ทางด้านของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นเป็น CM ฝั่งซ้ายนะเพราะว่ามันถนัดเท้าขวานะครับผมนะแต่ซีดานเนี่ยมันถนัด2เท้านะครับผมเล่นฝั่งไหนก็ได้นะฮะฝีเท้า 107 การยิง 108 การส่งบอล 122 เลี้ยงบอล 115 ตั้งรับ 96 สภาพร่างกาย 95 ส่วนสูง 185เซนติเมตรนะฮะ เตี้ยกว่าจูดไปแค่ 1 เซนเท่านั้นเองนะฮะ ถนัด 2 เท้า skill move 5 ดาวตันเล่นได้ทุกท่าในเกมนะครับผมนะ หลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่ง work rate เป็นสูงปานกลาง มี roulette มียิงปั่นโค้ง มี skill เหนือชั้นนะฮะ ส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำ playmaker รวมไปถึงยิงไซก้อยนะครับผมนะ ราคาปัจจุบันเหลือไม่ถึง 1,000M แล้วนะฮะ 700M เท่านั้นเองนะครับผม ใครจะซื้อก็ซื้อเป็นเม็ดส้มไปได้เลยนะครับผมนะ 900M เพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณ 150ถึง 200M นะครับผมนะ แต่ได้เม็ดส้มประหยัดมัดเคไป 19 ตัวยังไงก็คุ้มนะครับ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่4นะครับผมนะโลธามัทเทอุสครับผมจริงๆเนี่ยใครที่มีตัวการ์ดใหญ่นะครับผมนะที่แลกไว้แล้วเนี่ยก็ใช้เป็นตัวการ์ดใหญ่ตัวนี้ไปได้เลยแต่อย่างที่บอกไปเนาะตัวล็อกเนี่ยผมจะไม่เอามาจัดอันดับเด็ดขาดนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่ารวมตัวล็อกไปด้วยเนี่ยก็อยู่พอๆกันนี่แหละนะครับผมนะอาจจะเก่งกว่าซีดานไปนิดนึงเพราะว่ามาเทอุสมันวิ่งไวนะตัวนี้เกมรับเล่นได้เกมลุกเล่นได้เล่นได้หมดเลยนะพวกกุลลิตจูดเบลลิงแฮมนะโลธามาเทอุสนะครับผมทางด้านของซินดีนซีดานเนี่ยคือเกมรับเกมลุกมันเล่นได้หมดเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะถือว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องสุดๆแต่มาเทอุสเนี่ยจะมีข้อเสียนะครับผมตรงเรื่องของลูกกลางอากาศนะฮะอาจจะเป็นจุดบอดของมาเทอุสนะอย่างเดียวเลยแต่อย่างอื่นนี่คือดีทุกอย่างเลยนะครับผมนะ speed 112 การยิง 102 การส่งบอล 109 เลี้ยงบอล 107 นะฮะตั้งรับ 108 สร้างร่างกาย 105 ส่วนสูง 174 เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 skill move 4 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 5 ดาวตันเนาะ work rate สูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะฮะ มีรูเล็ตมีฟรีคิกทรงพลังแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลด้วยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 580M เท่านั้นเองนะฮะ ใครจะซื้อก็ซื้อเป็นเม็ดส้มไปได้เลยนะครับผมนะ เพิ่มอีกไม่กี่ M นะฮะ ประมาณไม่ถึง 100M นะฮะ ได้เม็ดส้มเลยนะสำหรับโลธามาเทอุสนะครับ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ 5 นะครับผมนะแฮมซิกฮะแฮมซิกตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับผมนะใครยังไม่ได้ดูคลิปไปดูได้เลยนะฮะแฮมซิกเนี่ยโดยส่วนตัวของผมจากที่ลองมานะตำแหน่ง CM อ่ะจบสกอร์ได้ดีแต่ตำแหน่ง CAM จะจบสกอร์ได้ดีกว่านะครับผมนะใครที่อยากให้แฮมซิกเนี่ยจบสกอร์ได้บ่อยๆเนี่ยจับไปเล่นในตำแหน่ง CAM เลยท่านผู้ชมยิงโคตรโหดนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ตัวฮีโร่อะตัวที่มันแจกฟรีอ่ะก็น่าจะรู้ว่าแฮมซิกอ่ะมันจบสกอร์เก่งอยู่แล้วนะครับผมนะจบสกอร์ดีอยู่แล้วนะในโหมด Manager เนี่ยนะครับผมนะเจอตัวนี้เข้าไปจบสกอร์ดีกว่าเดิมอีกนะครับผมฝีเท้าเอยอะไรเอยนี่คือแบบ buff ขึ้นมาดีสุดๆไปเลยนะครับผมฝีเท้า 111 การยิง 106 การส่งบอล 109 นะครับผมนะเลี้ยงบอลนะฮะ112 ตั้งรับ 102 สภาพร่างกาย 103 ส่วนสูง 183 เซนติเมตรถนัด2เท้า skill move 4 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 5 ดาวตันนะฮะ work rate เป็นสูงปานกลางนะผมแฮมซิกมีลงต่ำนะถ้าเกิดว่าใครจับไปเล่นในตำแหน่ง CM เนี่ยมีลงต่ำนะครับผมนะมีเปลี่ยนเลนส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็playmaker นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมนะแต่ใช้งานได้ดีเนาะราคาปัจจุบันเหลือแค่ 1,000M นะตอนผมซื้อมานี่น่าจะซื้อมาประมาณ ไม่ถึง 1,000M นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะฮะตัวนี้นะฮะเม็ดส้ม 1,300M นะถ้าใครจะซื้อก็ซื้อเป็นเม็ดส้มไปได้เลย Manager เล่นได้ Head to Head เล่นได้ VSA เล่นได้เช่นกันนะฮะตัวนี้จับเล่นฝั่งขวาได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับผมนะทางด้านของอันดับที่ 6 นะฮะวิตินยาครับผมนะเจ้าพ่อ Manager ตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับผมนะจริงๆเนี่ยคนจะติดภาพจำนะฮะมีทางด้านของพวกกุลลิตเบลลิงแฮมนะครับผมนะแล้วก็มีทางด้านของพวกมัทเทอุสอะไรพวกเนี้ยเนาะใน Manager เราจะรู้อยู่แล้วแหละว่ายิงดีนะฮะยิงใน Manager ได้ดีมาก แต่อีกตัวหนึ่งนะครับผมนะนั่นก็คือวิตินยาครับผมไอตัวเนี้ย Manager โคตรเก่งคนดูสไตล์เดียวกันกับมัทเทอุสเลยนะเหมือนกันเลย แต่มัทเทอุสเนี่ยมันจะเล่นเกมรับได้ดีกว่าแค่นั้นเอง แต่ทางด้านของวิตินยาเนี่ยมันเด่นทางด้านของการจ่ายบอลนะฮะแต่ทางด้านของเรื่องการจบสกอร์นะฮะระยะไกลนี่เหมือนกันเลยท่านผู้ชมในโหมด Manager นี่คือจบสกอร์โหดเหมือนโลธามาเทอุสเป๊ะเลยนะครับผมนะแต่จ่ายบอลแม่นกว่านะถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวที่จ่ายบอลดีเอาวิตินยา ถ้าอยากได้ตัวที่เล่นเกมรับได้ดีนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของลูกกลางอากาศไม่ได้สนใจอะไรเลยสภาพร่างกายดีกว่าไปเอามาเทอุสนะครับผมอยู่ที่เพื่อนๆนะว่าอยากจะเล่นเป็นแผนเกมรับนะฮะหรือว่าแผนต่อบอลอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นแผน 4-2-4 เนี่ยผมเชียร์ให้เอามาเทอุสมากกว่านะเพราะว่ากองกลาง2ตัวของเราอ่ะมันต้องครบเครื่องที่สุดนะครับผมนะเกมรับเล่นได้เนาะจ่ายบอลดีจบสกอร์ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาวิตินยาไปเล่นในแผน 4-2-4 เนี่ยวิตินยามันไม่ได้เด่นทางด้านของเกมรับเท่าไหร่ไงมันจะเป็นแบบตัวจ่ายบอลมากกว่าให้ไปใช้เป็นแผนพวก 4-3-3 Attack 4-3-3 Holding อะไรประมาณนี้จะ work กว่านะครับผมนะ 4-3-3-3 อะไรประมาณนี้นะครับผมฝีเท้า 110 การยิง 94 การส่งบอล 119 เลี้ยงบอล 122 นะฮะตั้งรับ 104 ร่างกาย 98 ส่วนสูง 172 เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 เนาะ skill move 4 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งอันเนี้ยคนถามมาหลายคนนะครับผมว่าทางด้านของกองกลางหรือว่า CM เนี่ยพี่อัพอะไรนะครับผมนะส่วนใหญ่ผมจะอัพเป็นโรมมิ่งนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้หลอดพลังงานให้มันแบบตันแบบ 5 ดาวนะครับผมนะแนะนำให้อัพเป็นกล้ามนะครับผมเพราะว่าบางตัวเนี่ยถ้าอัพกล้ามครบเนี่ยครับผมนะมันจะได้ทางด้านของพลังงานเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมไอตัวหลอดพลังงานตรงเนี้ยจาก 4 ดาวครึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็น 5 ดาวตันเลยท่านผู้ชมนะครับผมนะอันนี้ก็บอกไว้เป็นเกร็ดความรู้สำหรับมือใหม่เนาะแต่ส่วนใหญ่ของผมอะตัวไหนที่มันตัน 5 ดาวอยู่แล้ว อย่างเช่นพวกมัทเทอุสนะครับผมอย่างเช่นพวกรุดกุลลิตหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยผมจะไม่อัพกล้ามนะผมจะอัพเป็นโรมมิ่งแต่ถ้าตัวไหนที่หลอดพลังงานเนี่ยมันประมาณแบบ 4 ดาวครึ่งเนี่ยเราสามารถอัพกล้ามได้เลยนะหรือว่าอัพเป็นส่งบอลก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะ work rate เป็นสูงๆนะผมขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะมีตวัดชิงด้วยส้นนะฮะมียิงปั่นโค้ง ยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็มีplaymaker นะครับผมนะตัวนี้ก็ราคาแพงนะครับผมนะโอ้โหตลาดยังฟ้าอยู่เลยมันเป็นตัวเข้ามาใหม่อะเนาะถ้าใครจะซื้อก็ซื้อเป็นเม็ดส้มนะฮะตัวนี้จะถูกกว่าเนาะเหลือประมาณราวๆ 2,300M เท่านั้นเองนะฮะตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมนะสไตล์เดียวกันกับมาเทอุสเลยนะฮะแต่มาเทอุสจะเล่นเกมรับได้ดีกว่านะฮะวิตินยาก็เล่นเกมรับได้แต่ว่า มันจะเด่นทางด้านของการจ่ายบอลมากกว่าอย่างที่บอกไปเนาะตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ 7 นะฮะ ตัวนี้เลยนะครับผมนะบาเลล่าครับผมนะบาเลล่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ manager โคตรเก่ง แล้วก็การ์ดสวยด้วยนะฮะมีข้อเสียก็คือ skill move 3ดาวนะตัวนี้นะครับผมนะแต่อย่างอื่นนี่คือดีหมดเลยนะฝีเท้า 112 การยิง 100 นะผมการส่งบอล 116 เลี้ยงบอล 122 ตั้งรับกับสภาพร่างกายมาอย่างละ 106 ส่วนสูง 172เซนติเมตรอันนี้ก็คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเนาะเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 อันเนี้ย skill move เนี่ย3ดาวนะในโหมด manager เนี่ยคือไม่ได้เป็นผลไม่ได้มีผลเสียอะไรอยู่แล้วนะแต่ในโหมด Head to Head เนี่ยคนมันไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่เพราะว่ามันเล่นท่าไม่ได้นะครับผมนะราคามันก็เลยไม่ค่อยแพงนะ แต่หลอดพลังงานเนี่ยให้มาที่ 5 ดาวตันเลยมี skill สีรุ้งนะครับผมอันนี้ก็คือข้อดีของบาเลล่าเนาะ work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดนะครับผมนะมีตัวชิงด้วยส้นแล้วก็เน้น tackle นะฮะตัวนี้ก็เกมรับเล่นได้เกมรุกเล่นได้จ่ายบอลดีจบสกอร์จากระยะไกลได้ดีนะครับผมนะถือว่าครบเครื่องนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ครบเครื่องนะมีข้อเสียแค่ในโหมด Head to Head มันเล่นท่าได้ไม่เยอะแค่นั้นเองเพราะว่ามัน 3 ดาวนะครับตัวต่อมาครับผมอันดับที่ 8 นะฮะเปรดี้ครับผมนะเปรดี้ตัวนี้เนี่ยในโหมด Manager ใครที่อยากจะซื้อไปแล้วคาดหวังให้ CM จบสกอร์ได้เนี่ยหนีไปให้ไกลนะท่านผู้ชมนะ เปดี้เป็นตัวจ่าย pass สไตล์เดียวกันกับซาบี้ของบาซ่านะฮะผมบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับผมนะบางคนคือไม่เชื่อแล้วก็มาเม้นในช่องบอกว่าพี่ผมซื้อเปดี้มาแม่งเสียดายตังค์ชิบหายเลยนะครับผมนะรู้งี้เอาไปซื้อตัวอื่นยังจะดีกว่า คือบางครั้งบางทีอ่ะผมอธิบายไปตอนผมจัดอันดับเนี่ยคนดูก็ไม่ได้เข้ามาฟังไงเข้ามาดูว่าเอ้ยตัวนี้อยู่อันดับ1ตัวนี้อยู่อันดับ2อันดับ3เนี่ยเขาเข้ามาดูแค่นี้แล้วเขาก็ออกไปอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเหมือนเขากดข้ามๆอ่ะแต่ผมอธิบายไว้ตลอดเลยเพื่อนๆลองไปย้อนดู top 10 อันดับ CM นะครับผมนะของเดือนที่แล้วก็ได้นะผมก็บอกตลอดว่าเปดี้เนี่ยในโหมด Manager มันไม่ค่อยยิงมันเป็นตัวจ่ายบอลจ่าย pass เหมาะสำหรับแผนต่อบอลนะครับผมนะใครที่เล่นเป็นแผนต่อบอลเนี่ยแนะนำให้ซื้อแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้แบบเล่นเป็นแผนต่อบอลหรือว่าคาดหวังให้ CM มันจบสกอร์จากระยะไกลได้ดีเนี่ยไอตัวเนี้ย ผ่านไปได้เลยมันไม่เก่งนะครับผมนะฝีเท้า113นะการยิง98การส่งบอล124นะเลี้ยงบอล125นะครับผมเนี่ยการจ่ายบอลกับการเลี้ยงบอลเนี่ยโคตรดีเลยนะ ตั้งรับ101สร้างร่างกาย95นะผมส่วนสูง174เท้าที่ถนัดเป็น45 skill move 4ดาวหล่อพลังงานมาที่4ดาวครึ่งตัวนี้มี skill 4รุ้งด้วยนะครับผมนะ work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วเกมรับก็เล่นได้นะตัวนี้นะฮะเข้าไปแซะบอลได้ดีมากนะส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์เดียวกันกับซาบี้พวกทางด้านของเปโลอะไรประมาณนี้นะครับผมนะอ่านเกมดีวิ่งปาดหน้าแล้วก็ฉกเอาบอลได้ดีอะไรประมาณนี้นะฮะมี skill roulette แล้วก็มีส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำเนาะราคาปัจจุบันนี่ถือว่าแพงเอาเรื่องเลยนะ 2,000 กว่า M นะครับผมใครจะซื้อก็ซื้อเป็นเม็ดส้มไปเลยเนาะประหยัดมาร์เคไป19ตัวนะฮะเพิ่มประมาณ 200M เองนะสำหรับตัวนี้นะครับในโหมด Head to Head เก่งอยู่แล้วนะครับผมนะมันอยู่ที่คนเล่นนะฮะแต่อย่างที่บอกไปในโหมด Manager มันยิงไม่ค่อยดีแค่นั้นเองนะครับผมนะไม่ค่อยยิงเอาง่ายๆนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้มันจบสกอร์ตัวนี้ก็หนีไปให้ไกลแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอามาเล่นในโหมด Head to Head แล้วก็ full บาซ่านะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ตัวต่อมาครับผมอันดับที่9นะฮะพอสโคครับผมตัวนี้รีวิวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะใครอยากจะแลกมาใช้งานก็ถือว่าคุ้มนะ500จิ๊กซอเท่านั้นเองหรือว่าใครอยากจะซื้อใช้งานก็ซื้อได้นะราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงมากเนาะ700 กว่า M เท่านั้นนะสำหรับพอสโคนะผมตัวจริงคือโคตรเก่งนะผู้ชมเป็นนักเตะที่ ใครหลายๆคนหรือว่ากองหน้าหรือว่าปีกหลายๆคนเนี่ยอยากเล่นด้วยนะไปดูในบทสัมภาษณ์มานะผมพอสโคนี่เป็นนักเตะที่แบบจ่ายบอลแม่นนะครับผมนะ เป็นเหมือนแบบจับวางอ่ะแม่นเหมือนจับวางอะไรประมาณนี้นะครับผมฝีเท้า104การยิง106การส่งบอล124เลี้ยงบอล114นะฮะตั้งรับ91สภาพร่างกาย90นะครับผมนะส่วนสูง171เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น45นะฮะ skill move 4ดาวหล่อพลังงานมาที่5ดาวตันนะครับผมนะ work rate เป็นสูงปานกลางเนาะมี roulette มี tackle นะส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ playmaker นะฮะตัวนี้ได้ทั้งรุกได้ทั้งรับนะครับผมจ่ายบอลก็แม่นจบสกอร์จากระยะไกลก็ดีนะโคตรครบเครื่องเลยก็ว่าได้นะครับผมนะมีข้อเสียก็คือลูกกลางอากาศนะแล้วก็เท้ามันเป็น 4-5 แค่นั้นเองต้องจับเล่นเป็น CM ฝั่งซ้ายนะครับผมนะราคา 700M นะฮะใครอยากซื้อใช้งานก็ซื้อหรือว่าช่วงนี้ใครที่แต้มเหลือนะฮะจะแลกก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับสุดท้ายนะครับผมนะสตีเฟนเจอราร์ดครับผมนะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งนะครับผมนะซาบี้เนี่ยจริงๆมันก็เก่งนะแต่ว่าซาบี้ตัวการ์ดเก่าสมัยก่อนอะตอนที่ บัลลักอะที่การ์ดมันเข้ามาพร้อมกับมิเชลบัลลักอะผมว่าไอตัวการ์ดนั้นอะมันจบสกอร์ได้ดีกว่าแต่ปัจจุบันเนี้ย CM มันเหมือนแบบ จบสกอร์เขาเรียกว่าไงอะถ้าจบสกอร์ไม่ดีจริงๆอะมันแย่งกองหน้ายิงไม่ได้เพราะว่าตอนเนี้ยหน้าเป้าแต่ละตัวคือโอ้โหจบสกอร์ดีๆทั้งนั้นเลยเนาะทั้งตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ตำแหน่ง CM หลายๆตัวที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมันมีแต่ตัวจบสกอร์โหดๆไงเนี่ยพวกวิตินยาเบลลิงแฮมลุดกุลลิตอะไรเงี้ยพวกแฮมซิกบาเลล่าอะไรประมาณเนี้ยโมดิกนี่ก็ยิงดีนะครับผมนะโมดิกนี่ก็ยิงดีเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใครที่มีแต้มอยู่แล้วก็ไปแลกโมดิกไอตัวแต้มลีกก็ได้นะไอตัวเนี้ยก็ยิงดีเนาะมาเทอุสอะไรเงี้ยนะครับผมนะคือยิงดีหลายตัวอลอนโซนะครับผมซาบี้อลอนโซมันก็เลยกลายเป็นเหมือนจบสกอร์ไม่ได้ไปเลยไอตัวการ์ดเนี้ยผมรีวิวแล้วนะไม่ใช่ไม่รีวิวนะครับผมแลมพาร์ดนี่ผมก็รีวิวแล้วอย่างที่บอกไปนะครับผมนะตัวไหนที่แบบจบสกอร์ได้แบบดีจริงๆอ่ะนะครับผมถึงจะเอามาจัดอันดับนะตัวไหนที่จบสกอร์ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็ไม่เอามาจัดอันดับเลยอย่างเช่นไอตัวซาบี้ตัวเนี้ยผมก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะเพื่อนๆไปดูคลิปได้เลยนะครับผมนะแต่ว่ามันเป็นตัวสายแบบจ่ายบอลน่ะเหมือนกับทางด้านของเปดี้เนี่ยนะครับผมนะเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลยเป็นสายจ่ายบอลอะไรประมาณนี้ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมแต่ตัวเปดี้นี่มันยังดีหน่อยไง speed เอยอะไรเอยแล้วก็เกมรับอะไรต่างๆนานามันดีไงผมก็เลยให้มันติดอันดับสูงๆเนาะแต่สตีเฟนเจอราร์ดเนี่ยคือ manager มันจบสกอร์ดีนะครับผมนะถ้าเปรียบเทียบกับซาบี้มันจบสกอร์ได้ดีกว่าแล้วก็จ่ายบอลแม่นด้วยนะแล้วก็เล่นท่าได้ด้วยเนาะ skill move 4ดาวนะก็เลยให้อยู่ในอันดับที่10ไปฝีเท้า109การยิง105การส่งบอล117เลี้ยงบอล114ตั้งรับ104เท่าร่างกาย106ส่วนสูง183นะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 skill move 4ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่ง work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะครับผมนะมี heel chop นะส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ 900M นะตัวนี้ผมทำคลิปรีวิวไปแล้วนะฮะใครยังไม่ได้ดูไปดูได้เลยนะครับผมนะทำคลิปตั้งแต่ตอนมันเข้ามาใหม่ๆแรกๆแล้วเนาะตัวนี้ราคาแค่ 1,100M เท่านั้นเองนะฮะถูกและดีมีอยู่จริงนะครับผมสตีเฟนเจอราร์ดนะครับส่วนตัวอื่นที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยพวกโซบอสไลน์นะครับผมนะแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยนะครับผมนะเดี๋ยวทยอยลงให้เรื่อยๆนะพวกดีแคนไลท์อะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆเพราะว่าผมก็รีวิวไปค่อนข้างที่เยอะแล้วเหมือนกันนะพวกตัวเก่าๆเนี่ยนะครับผมรีวิวไปหมดแล้วนะเดิร์กเขานะครับผมทางด้านของกอเลสกาจูดเบลลิงแฮมไอตัวการ์ดเก่าการ์ด106 107เนี่ยแทบจะทุกตัวแล้วได้ซ้ำมั้งนะครับผมนะไอตัว top ๆนะครับผมไปหาดูได้เลยนะก่อนตัดสินใจซื้อแต่ไอตัวการ์ดใหม่เนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะครับผมราคามันแพงครับผมนะจะให้รีวิวทุกตัวมันก็เป็นไปได้ยากเนาะแล้วก็มาร์คเคมันหาได้ค่อนข้างที่จะยากด้วยแล้วผมทำคนเดียวไงคนดูยังไงก็รอหน่อยก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะทยอยลงให้ครบทุกตัวอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่ถูกใจใครยังไงกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม